สวัสดีครับผม ตามกันต่อครับผม คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการบวกเลขเหมือนเดิมครับบวกบวกเลขยังไงให้ได้ผลลัพธ์ อยู่ที่ สามตัวบนนะครับเรามีวิธีการบวกให้แค่สองตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งก็สามารถไปหาใส่เองได้เลยครับผมถ้าใครติดตามคลิปย้อนหลังก็ มาอยู่นะครับผลลัพธ์ผลลัพธ์สองตัวบนมาอยู่ ถ้าใครเห็นคลิปย้อนหลังถ้าจับถูกก็ถือว่าโชคดีไปครับผม ส่วนวิธีการบวกเลข จะไม่แนะนำนะครับถ้าใครคลิปถ้าใครดูคลิปย้อนหลังก็สามารถบวกเลขได้ อ่าไม่ให้ตามตามกันต่อเลยครับผม วิธีการบวกเลขให้ได้ผลลัพธ์งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์อ่า เราบวกออกมาแล้ว ครับ บวกออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ ผลลัพธ์จะอยู่ที่สี่สิบสามนะครับ ส่วนวิธีการก็ ทุกท่านก็สามารถบวกกันเองได้ตามปากกาสีแดงเลยครับบวกตามปากกาสีแดง ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่สี่สิบสามครับ สี่สิบสามนี้ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าใคร อยากได้ รางวัล ของสามตัวบนเนี่ยครับ นำเลขสี่สามนะครับไปไล่เลยครับ ไล่ตั้งแต่สี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่งจนถึงสี่สามเก้า เราไปลงทุนแค่ตัวละหนึ่งบาทก็ได้ครับ มันจะได้อยู่ที่ประมาณถ้าไล่ตั้งแต่สี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่งจนถึงสี่สามเก้า มันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหางครับ หกสิบหางเราไปลงทุน ตัวละหนึ่งบาทก็จะลงทุนอยู่ที่ หกสิบบาทเผลอๆคุณอาจจะได้ กำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ อ่าเนี่ย ถ้าได้กำไร หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับ ลงทุนแค่ตัวละบาท อ่า เราบวกมาแล้วจะได้ที่สี่สิบสามครับเดี๋ยวผมจะจับให้ครับจับเน้นให้ ถ้าใครอยากได้ผลลัพธ์ ที่เป็นตัวจับเน้นให้อยู่นี่ครับ ผลลัพธ์ของการจับ เน้นให้อยู่ที่สี่สามหนึ่งกับสี่สามสามครับอันนี้คือผลลัพธ์เน้น สี่สามสามเนี่ยเราอาจจะสลับที่ เป็นสี่สามสี่ก็ได้ครับ ส่วนผลลัพธ์ ที่เป็นตัวกัน จะให้อยู่ที่สี่สามเจ็ด กับสี่สามศูนย์ครับ นี่ครับ คือการ จับเน้นและก็ตัวกันให้ ถ้าใครชอบติดตามคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ครับผมขอบคุณมากครับผมที่รับชม